สวัสดีครับวันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาซ่อมกุญแจรถเบนซ์นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นะครับ ลูกค้ารถเสียอยู่นะครับ กดรีโมททำงานได้ปกตินะครับ แต่อาการที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะครับ เสียบกุญแจไปที่เป้าสตาร์ทนะครับ เป้าสตาร์ทไม่มีเสียงดูดนะครับ พอบิดกุญแจ on หน้าปัดนะครับ ก็ไม่มีไฟอะไรโชว์บนหน้าปัดเรือนไมล์เลยนะครับ พอบิดสตาร์ทก็เงียบนะครับอ่าสตาร์ทเงียบไม่มีอาการตอบสนองใดๆนะครับ ซึ่งเป็นอาการประจำของรถรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรื้อหาสาเหตุนะครับ ว่าเกิดจากอะไรนะครับ ครับ หลังจากทำการรื้อรถนะครับ หาสาเหตุนะครับ ที่ทำให้รถสตาร์ทเงียบนะครับ ก็เจอสาเหตุนะครับ ตัวนี้นะครับล็อกคอไฟฟ้าเสียนะครับ ผมได้ทำการถอดล็อกคอไฟฟ้าของลูกค้าออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาบริการรื้อถอดถึงที่จบหน้างานได้เลยนะครับ ไม่ต้องยกรถไปไหนนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าอันใหม่นะครับ แล้วก็ลงทะเบียนระบบตรวจเช็คโค้ดลบโค้ด เสร็จแล้วจะมาทดสอบสตาร์ทอีกครั้งนะครับ ครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าอันใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ประกอบรถเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการตรวจเช็คโค้ดลบโค้ดนะครับ ไม่มีข้อผิดพลาดนะครับ รีโมททุกดอกที่มีก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ กุญแจรีโมทใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ คันนี้เลือกใช้เป็น Emulator นะครับ เสียบเสียบนะครับ บิดกุญแจ on หน้าปัดรถได้ปกตินะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ มีอาการเหมือนในคลิปนะครับ รีโมทกดได้ปกติ คอพวงมาลัยล็อกบิดสตาร์ทเงียบ ไฟหน้าปัดเรือนไมล์ไม่โชว์นะครับ มีบริการรื้อถอดซ่อมถึงที่จบหน้างานได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ คันนี้มาในเวลาตอนตีสามเลยนะครับ จบงานเรียบร้อยนะครับ